มึงไม่ต้องพกหิวก็ได้นะกูว่า
เนี่ยกูหิวนะ
ไอ ไอช่องสองอ่ะเดี๋ยวกูพกไปเอง
หรือแว่นจะพกกระสุนไปกับกูเพราะแม่งสำคัญ
อันเนี้ยกล่องพยาบาลมึงอ่ะ
เออเดี๋ยวกูพกกระสุนไปแล้วกัน
เออ
เออ
แล้วช่องสามนี่กูเอากล่องพยาบาล
กู ช่องสามมารีนนท์ไงไอ้สัตว์
แม่งอยากตายไปเหี้ย
<laughs>
พร้อมเลย
ไปสิ อุ้ย
ว้าว
อะไรเนี่ย
ที่กูลงไงวะ
กูเสียงดังสัตว์
โอ้เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
กระสุนมีมีจำกัดนะไอ้สัตว์ใครไปแล้ววะน่ะ
เฮ้ยกูกูกู
ว้าวว้าว
อันนี้คืออะไรอ๋อนี่วางกระสุน
แล้วมึงวางไปเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เก็บไงอ่ะ
โอ้โหมึงวางเต็มเลย
เก็บ <laughs> เนี่ย
ชิบหายแล้วแล้วมันเก็บขึ้นมาก่อนได้ปะ
มันยิงเพื่อนได้ด้วยเพื่อน
ไม่ได้
เอาจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
คนนี้ไปไอ้สัตว์งั้นมึงไปก่อนเลยกูอยู่หลัง
กด F นี่คืออะไรดิ
เฮ้ยเก็บกระสุนเก็บไงวะ
เฮ้ยใครยิงกูเนี่ยไอสัตว์
เบิร์ด
มึงตาบอดเหรอฮะกูไม่เปิดประตูให้พวกมึงหรอกไอสัตว์อยู่ติดตลอดไปได้เหี้ย
อุ้ย
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้าเฮ้ย กูอยู่หลังละยิงมันเลย
Open fire Open fire
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างๆ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยยิงเพื่อนง่ายมากเลยอ่ะเอ้ย
แล้วมันฮิวเพื่อนยังไงวะไอ้แม่มึงใจเย็นดิ เอากูหลบก่อนกูหลบ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยทอนยิงเพื่อนเลยสัส
อ้าว
กูเห็น
อะไร
เลือดที่แมนออกจากตัวเลยสัส
นี่มัน Left four Dead แบบ สอง ดี ชัดๆ
ไอ้ปิดไอ้นี่ยังไงทำไมกู เฮ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมา
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยข้างหลังไอ้สัสช่วยด้วย
แม่ยิงหมอไอ้เหี้ย
ขอโทษขอโทษ
ไอ้ leader มึงสั่งการหน่อยดิไอ้เหี้ย
นิดเดียว
สติ๊กดีเจเลย
ไอ้แมน โอ้ย
โอ้ย หยุด
ไอ้เราต้องพูดเพราะๆกับ officer ไอ้สัตว์ officer เขาเป็นหัวหน้า
Why you shoot me
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ยังไงเนี่ยกูไม่รู้เนี่ย
ช่วยแมนด้วย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอยู่ยังไงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวตัวอะไรอ่ะ
อ๋อเก็บปุ่ม
กลับมานี่กลับมานี่กลับแบ็ค
ปุ่มแล้ว ปุ่มแล้วไงอะ
ปล่อยแม่ง
กดอะไรอะอ๋อนี่
เว้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยี่กูยิงระเบิดใส่แมนไอ้เหี้ยมันบอกให้กูกดเมาส์กลางอ่ะไอ้สัส
หายแล้วเพื่อนกระสุนกูหมดแล้วเหี้ยขอโทษ
ไอ้เติมกระสุนไงไอ้น็อตเติมได้
อ่า
แล้วมึง drop ไปตั้งแต่เริ่มเกมไอ้เหี้ยไอ้สัส
อันเนี้ย เอ้ยยี่แบบ
อ๋อมีกล่องกระสุนมีจำกัดด้วย
ไอ้
โอ้ยโอ้ย
อะไร
ถอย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 
ไอ้เหี้ยใครยิงกูเนี่ย
เพื่อน เฮ้ย
ฟังคำสั่ง
ไม่ได้กูเปล่านะ
เฮ้ยกระสุนกูจะหมดว่ะมันเก็บกระสุนยังไงวะเฮีย
ไอ้เหี้ยประตูจะพังประตูจะพัง
กดอีกดอี
หรอ
เดินเดินมาเดินมาประตูจะพังประตูจะพัง
ไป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 
ตามมาตามมา
ใครเนี่ยเดลลูน่าใครไม่ใช่จอ
เฮ้ยหัวหน้ามึงพูดจาดีดีดิ
ไอ้เนี่ยโหต่ออย่างนี้แม่งเยอะแน่ๆ
เฮ้ยเราต้องไอ้นี่ว่ะเราต้อง
ตอนเราพลทหาร
Protect Protect
คนในแมน
Protect now
โอ้
โอ้
แห่เข้ามาแล้ว
โอ้
ถอยมา
ทำไมมันไปทางพวกมึงหมดเลย ไอ้ฟัด ฟาด ไม่
ฝากที่เหลือด้วย
มันบุกเข้ามาแล้วมันบุกเข้ามาแล้ว มันบุกเข้ามาแล้ว
ไอ้ยังไงไอ้เวรเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยป่วยแล้วกูตายก่อนเลยสัส
เรียบ
no
ไอ้ยังไงวะไอ้เวรเลย
โอ้ยเฮ้ย
ภารกิจแรกก็ตายกันหมดเลยเหี้ย เย้
เฮ้ย
จอกสัตว์
อะไรเนี่ย โอเคต้องมีป้อมสินะ
ใช่ป้อมนี่น่าจะสำคัญอยู่อะ
เหี้ย
อ้าว complete เฉยอ้าว
Mission เอ้า อ๋อ แมนผ่านแมนผ่าน
อ๋อแมนเข้าไปได้เหรอ แล้วไงคือจะไปด่านต่อไปเหรอ
น่าจะใช่นี่ไง
อืม
อ๋อมันให้จบนู่นเลย
เออมันใช้ยังไงอ่ะไอไอพวกของข้างหลังเนี่ย
ไม่รู้อะ
กด Q ไหมอ่ะ
กดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อ่า
คิวมันเป็นอันที่สองอะ
เออ
ไม่อะคิวมันเป็นอันที่สองอ่ะ
ไม่ใช่กดหนึ่งเหรอ
อืม
กดหนึ่งเพื่อฟังภาษาไทย
ไอ้
พอครัวแฟร์มานะกูไม่รู้ว่ามันมันมันจะได้ใช้เปล่า
อืม
เฮียกูต้องแบกกล่องที่นี่ไปจนจบเกมเลยเหรอ
เฮ้ย
ไหนกูนำไงกูนำกูแกลลิงกูแกลลิง
เอากูถือกล่องยารอแล้วไอ้สัส เออ
โอ้ยอย่ายิงกูโอ้โหลูกซองโอ้โห
เออใครแม่งยิงวะ
เดี๋ยวจ่อลูกซองด้วยวะ
รีบห้าม
<laughs> มึงใช่ไหม
โห พี่ต่อถ้ามึงยิงโดนกูนี่คือกูตายเลยนะลูกซอง
เออโอ้ what the fuck what the fuck
เดี๋ยวข้างหน้ากูกับแมนเอง
เอ้ยโอ้โหกูโดนกูโดนหนักๆเลยหนักๆเลย
ฝากหิวแล้วเพื่อนฝากหิวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรของมึงเนี่ย
กล่องพยาบาลตกไปข้างล่างเลย
อะไรของมึงเนี่ย
เราเสีย เราเสียกำลังพลไปแล้วไอ้สัส
เที่ยแมลงที่มาตอดกูแต่คนเดียวไอ้สัส
อุ้ยอุ้ยแมนแมนแมน
เฮ้ยข้างๆข้างๆ
เอ้ยข้างหลังกูดู เฮ้ย ammo no ammo no ammo เหี้ย
เนี่ย
ลืมดูเลยไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหเลียงคน
เอ้า นี่อะไรวะ
เลียงคนเลยเหี้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยประตูล็อก
มีชุบไหมเนี่ย
ไม่น่ามีอ่ะ
เรียบร้อยโดนตุ๋ยตูดตาย
ไปได้
ไปได้ปะน่ะ
เฮ้ยกูตกเอา
เอ้า
เอา
เอ้าอะไรวะ
เอ้า
ตกตาย
โอ้ย
ไอ้ควาย
โอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยสั่นคลอนสั่นคลอนทีมสั่นคลอนไอ้สัตว์
แว่นโดนเลยนะ
ตกตายเหี้ย
กูตกบอลที่เขียวตายเหี้ย อะไร
มาแล้วมาแล้ว
เร็ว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 
อะไรวะ
อ้าวอ้าว
ไอ้เหี้ย
ตกเขียวตายหาเลยเหรอ
กู
ไม่มีใครทำอะไรมึงเลยเมื่อกี้
กูเย็ดแม่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะอ่าเดี๋ยวฮะเดี๋ยวขอวางป้อมปืนก่อน
โอ้ตรงนี้มันจะมาเรื่อยๆนี่หว่า
อ้าวเฮียป้อมปืนกูหายไปไหนเนี่ย
นี่เดี๋ยวนะเรามาห้าคนไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออ
โกโต
อีกคนนึงปฏิบัติการแยกส่วนอยู่กูสั่งไปเมื่อกี้
ปฏิบัติการทางน้ำ
โกโต โกโตกินมีวานา
ไอ้เหี้ย
เป็นอะไรอะรูปอะไรอะ
กูโดนเอเลี่ยนเกาะสมองอยู่เหี้ย
โอ้เป็นภาพสโลว์เฉยเลย โอ้โหนี่ไงมาเต็มเลย
อุ้ยเดี๋ยวกูดู
เฮ้ยมันไต่กำแพงมาเห็นป่ะ
กูว่ามันไม่ช่วยอะไรอะเนี่ย
หลังเข้าหลังเข้าหลัง ก็ปิดทางไว้แม่ ไม่ใช่อะไรเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาฝั่งนั้นได้เห็นป่ะเห็นป่ะนั่นอ่ะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ่ะลองลองลองวางไว้ก่อนก็ได้วางไว้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรเราก็ดูหลังเนี่ยเราเอ๊ะสโลว์ดีว่ะ
เราเราดูเรา
เรา เอ้ยเดี๋ยวป้อมยิงเราได้ด้วยเหรอ
มึงอย่าไปมึงอย่าไปยืนขวางป้อมกระสุนดิ
ได้ดิ เฮ้ยยิงให้กูยิงให้กู เหี้ยต่อ
อุ้ยหาย slow แล้วหาย slow แล้วโอ้ย เดี๋ยวดูกูจะยืนตรงไหนกูจะกูควรยืนตรงไหน
ไอ้ตั้มดูกูดิ กูไปไหนไม่ได้ กูไปไหนไม่ได้เลยอะ
โอ้ย โอ้ย
มึงอย่าไปยืนในระยะป้อมกูดิใครแม่งโดนยิงไปสองสามนัดแล้ววะ
กูเดี๋ยวจะ
ไอ้เหี้ย
กระสุนป้อมปืนจะหมดอะทำไงอะ
เฮ้ยมันเติมให้ไม่ได้เหรอวะแบบเก็บป้อมปืนมันถือว่าเติมอะอะไรเงี้ย
ไม่ได้
เหี้ย
เอ้ยไม่ได้กล่องกล่องยาตีได้ป่าวะ
เออกล่องยาฟาด
เออกล่องยาฟาดได้
เฮ้ย
นี่ไงจ่าพนมจ่าพนม
ว้ายเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกระโดด
อุ้ยเอ้า
นั่นมันกระโดดไปไหนวะน่ะ
ใครยังไม่มาวะ
<laughs> ดูตอนเด็ก
แล้วมันออกรับคนยังไงอะถ้ามีคนมาเพิ่มอะ
ออกไปล็อบบี้ก็ได้
อืม
ไอ้เหี้ยตอนกูไม่เป็นเส้นตรงเลยสัสคืออะไรวะ
อุ้ยปืนอะไรอ่ะปืนกูปลดล็อกว่ะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นจุดที่กูตายเนี่ยกูกิ้งแล้วกูก็แตกเลยตรงนั้น
ออกไปแล้ว
โคตรเหี้ยเลยเดินตกไอ้เหี้ย
ดูจุดดิเออ
แล้วแล้วประเด็นคือเกมเนี้ยพอพอมีคนตายมันจะแบบมันจะโชว์ให้ตายอะเอ้ยโชว์ให้ดูว่าตายตรงไหนอะ
แล้ว
เออแล้วไม่มันย้อนภาพไปข้างหลัง ไม่เห็นแว่นแล้วเว้ยเห็นแต่กล่องไงเหี้ย
<laughs>
สัส